ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงปรับใจให้ผ่อนคลาย Podcast ที่จะช่วยให้คุณรู้สึกสงบและมีพลังใจในทุกวันค่ะ กับช่องสมาธิ สามร้อยหกสิบ องศา เราจะอยู่กับคุณเป็นเพื่อนคุณตรงนี้นะคะ เราอยากชวนคุณมาหยุดคิดมากแล้วปล่อยใจให้สงบในทุกวันค่ะ เคยไหมคะที่รู้สึกเหมือนว่าเรามีเรื่องราวมากมายเลยวนเวียนอยู่ในหัว ทั้งเรื่องงาน บางคนอาจจะเป็นเรื่องการเรียน รวมถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่สำคัญ แต่กลับทำให้คุณนอนไม่หลับใจไม่สงบเลย ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้บอกเลยค่ะว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดียวในโลก วันนี้เราจะช่วยกันหาวิธีปล่อยวางใจให้สงบ แล้วเราจะพบทางออกดีๆค่ะ ก่อนอื่นขอให้คุณลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยผ่อนคลายลมหายใจออกช้าๆ ทำแบบนี้สัก สามสี่ รอบ เราจะเริ่มต้นเดินทางไปสู่ใจที่สงบไปด้วยกันนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือกำลังเผชิญสถานการณ์แบบไหนอยู่ ขอให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่คุณจะสามารถพักใจของคุณได้ค่ะ และระหว่างที่คุณฟังวันนี้อาจจะพบเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับชีวิตคุณ ลองเปิดใจฟังดูนะคะ อยากจะขอหยิบยกเรื่องราวของผู้ฟังคนหนึ่งของเราค่ะ เธอเป็นพนักงานออฟฟิศที่มีปัญหาเรื่องความคิดฟุ้งซ่านอย่างหนัก เธอเล่าว่าทุกคืนก่อนนอนฉันมักคิดถึงงานที่ยังไม่เสร็จหรืองานของวันพรุ่งนี้ที่ต้องทำให้ดีที่สุด คำถามต่างๆผุดขึ้นมาในหัวว่า ฉันจะตอบคำถามได้ไหม หรือถ้าฉันผิดพลาดล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น คิดวนไปวนมาจนหัวตื้อแล้วก็นอนไม่หลับเลยค่ะ ผลที่ตามมาก็คือว่าเธอรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ วันหนึ่งเธอลองเปลี่ยนวิธี เธอเริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆแล้วค่อยๆปล่อยความกังวลออกไปทีละนิดทีละนิด เธอลองเขียนสิ่งที่อยู่ในหัวลงกระดาษ โดยไม่ได้คาดหวังว่าการเขียนอะไรลงไปนั้นต้องมีความเพอร์เฟกต์หรือต้องเรียงลำดับอย่างไร เธอแค่เขียนมันออกไปเท่าที่คิดได้ คิดอะไรก็เขียนออกไปแบบนั้น เหมือนกับตอนเป็นเด็กๆที่ยังไม่ได้ซับซ้อนอะไร จากเรื่องที่หนักกลายเป็นเรื่องที่เบา ดูไร้น้ำหนักไปเลยเธอเริ่มจัดลำดับความสำคัญและสามารถนอนหลับได้ดีขึ้น มีอีกวิธีหนึ่งที่เธอเคยใช้แล้วมันดีมากเลยค่ะ เธอบอกว่าลองจินตนาการถึงสถานที่ที่สงบสงบตัวของเธอนั้นชอบนึกถึงบ้านของคุณยาย ที่มีสวนดอกไม้สีสันสดใส และกลิ่นของดอกมะลิลอยมากับลม ทุกครั้งที่เธอนึกถึงภาพนี้ ความรู้สึกเครียดก็จะค่อยๆจางหายไป หวังว่าเรื่องของเธอจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณได้นะคะ เรามาลองเปลี่ยนวิธีจัดการความคิดด้วยตัวเองดูนะคะ ไม่ใช่เพียงคนทำงานนะคะ ที่มีความรู้สึกคิดมากหรือคิดวนอยู่ตลอดเวลา ผู้เกษียณอายุที่ใช้ชีวิตหลังเกษียณ ก็มักจะมีการคิดวนเวียนในเรื่องของอดีต ทั้งความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ หรือว่าคำพูดที่เคยพูดออกไปโดยไม่คิดแล้วไปทำร้ายความรู้สึกของคนที่ตัวเองรัก รวมถึงความรู้สึกเศร้า ความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า มีตัวอย่างของท่านหนึ่งค่ะ คุณลุงคนหนึ่งที่เกษียณอายุแล้วนะคะ มีความรู้สึกแย่ๆต่างๆเกิดขึ้น คุณลุงเริ่มหันมาใช้วิธีการฝึกสมาธิค่ะ คุณลุงบอกว่าเพียงแค่การนั่งนิ่งๆ หายใจลึกๆ ทำให้ชีวิตของคุณลุงรู้สึกว่าชีวิตนี้ตอนนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่อดีตที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ได้อีกแล้ว คุณลุงเริ่มปล่อยวางถึงอดีต และโฟกัสกับกิจกรรมที่ทำให้คุณลุงมีความสุข เช่น การดูแลสวน การปลูกดอกไม้ คุณลุงยังฝากบอกพวกเราอีกนะคะว่า การปล่อยวางเป็นเหมือนการเปิดประตูให้ตัวเอง ได้เจอชีวิตใหม่อีกครั้ง เรื่องราวที่เราเล่าไปนั้น หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนนะคะ ใครที่รู้สึกว่าติดอยู่กับความคิด จำไว้เลยนะคะ ที่ใดมีความคิดที่นั่นเราฝึกจิตของเราได้ ที่ใดมีความคิดที่นั่นก็ปล่อยวางได้เช่นเดียวกันค่ะ ความคิดมากหรือ overthinking ก็เป็นเรื่องที่หลายคนต้องเผชิญ เพราะสมองของเราชอบแก้ปัญหา แม้ว่าปัญหานั้นอาจจะยังไม่เกิดขึ้นจริงก็ตาม บางครั้งการคิดมากก็คือการเตรียมความพร้อมของสมองของเรา แต่ถ้ามันคิดมากเกินไป กลับทำให้เรารู้สึกเหนื่อยและเครียดโดยไม่จำเป็น นี่แหละค่ะ เราถึงต้องมาเรียนรู้ว่าเราจะหาวิธีลดการคิดมากได้อย่างไร Overthinking หรือการคิดมากเกินไปไม่ได้ส่งผลแค่จิตใจนะคะ ยังทำให้ร่างกายของเรารู้สึกเหนื่อยล้า รวมทั้งอาจจะมีอาการปวดหัว นอนไม่หลับ หรือลดประสิทธิภาพในการทำงานได้ เรามาลอง สาม ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณหยุดความคิดฟุ้งซ่านกันค่ะ ลองทำดูนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง หยุดและหายใจลึกๆ ลองหาที่สงบสงบนั่งในท่าที่สบาย หรือถ้าคุณอยู่ที่โต๊ะทำงาน ก็สามารถทำที่โต๊ะทำงานได้เลยค่ะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกลั้นไว้ นับ หนึ่ง สอง จากนั้นค่อยๆผ่อนลมหายใจออกยาวๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลองทำดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกลั้นไว้ นับ หนึ่ง สอง จากนั้นค่อยๆผ่อนลมหายใจออกยาวๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำซ้ำแบบนี้ ห้ารอบค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้จิตใจของคุณกลับมาสู่ปัจจุบันและเริ่มสงบขึ้นค่ะ เราสามารถใช้วิธีนี้ระหว่างที่คุณประชุมและรู้สึกตึงเครียด อาจจะใช้วิธีนี้นะคะ ไม่มีใครสังเกตเห็นได้ด้วย เพียงแค่สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และผ่อนออกเบาๆ ยาวๆ คุณจะรู้สึกดีขึ้นค่ะ มาต่อด้วยขั้นตอนที่สองนะคะ จินตนาการถึงสถานที่ที่สงบ ลองหลับตาแล้วลองนึกถึงสถานที่ที่ทำให้คุณรู้สึกสงบ เช่น ชายหาดที่มีคลื่นเบาๆ หรือทุ่งดอกไม้ที่มีลมพัดเย็นๆ ใช้เวลาสัก สองถึงสาม นาที อยู่กับภาพในใจนั้น ลองนึกถึงเสียง กลิ่น หรือสัมผัสของสถานที่นั้น สัมผัสถึงลมเบาๆ เสียงน้ำตก เสียงคลื่นทะเล เสียงลมพัด วิธีนี้จะช่วยให้คุณดึงความสนใจออกจากความคิดที่กำลังกวนใจอยู่ มาอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่สาม เขียนความคิดของคุณลงไปในกระดาษ ถ้าคุณรู้สึกว่าหัวของคุณเต็มไปด้วยความคิด ลองเขียนทุกอย่างลงกระดาษค่ะ ไม่ต้องเรียงลำดับ แค่เขียนออกมาให้หมด เมื่อเขียนเสร็จแล้ว ลองอ่านซ้ำๆอย่างใจเย็นๆ คุณอาจจะพบว่าหลายๆอย่างที่คุณกังวลนั้น มันไม่ได้สำคัญอย่างที่คุณคิดเลย ลองทำแบบนี้ดูนะคะ หลังเลิกงานทุกวัน ก่อนจะกลับบ้าน ลองใช้เวลา ห้า นาที เขียนสิ่งที่คุณกำลังกังวล หรืออยากจัดการออกมา การทำเช่นนี้ทุกวันจะช่วยให้คุณปล่อยวางความคิดเหล่านั้นไว้ที่กระดาษ แล้วก็ปล่อยใจให้โล่งก่อนกลับบ้านได้ค่ะ นอกจากนี้การฝึกสมาธิยังเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณหยุดความคิดฟุ้งซ่านได้ง่ายขึ้น และปล่อยวางได้เร็วขึ้นค่ะ สมาธิเป็นเครื่องมือที่เรียบง่ายและทรงพลัง ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ พร้อมกับช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ ถ้าคุณอยากลองฝึกสมาธิแบบง่ายๆ แล้วก็ใช้ได้จริงๆ ลองทำแบบนี้นะคะ เริ่มจากการเตรียมตัวผ่อนคลายร่างกายให้สบาย หาที่สงบไม่ว่าจะเป็นมุมเล็กๆในบ้าน หรือแม้แต่ที่ทำงานของคุณ ถ้าคุณหาที่สงบไม่ได้ หูฟังช่วยคุณได้ค่ะ เราอาจจะใช้หูฟังเพื่อตัดเสียงรบกวนต่างๆ เมื่อเรานั่งในท่าที่สบายแล้ว ก็ค่อยๆหลับตาเบาๆ เริ่มสังเกตลมหายใจของตัวเองโดยไม่ต้องบังคับ ปล่อยให้ร่างกายได้พักจากความตึงเครียดของวันนั้น จากนั้นค่อยๆผ่อนคลายจิตใจ ด้วยการสูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึก หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย แล้วให้คุณนึกภาพว่าคุณกำลังปลดปล่อยความเครียดความกังวลออกไป ลองจินตนาการถึงแสงที่อบอุ่นที่ค่อยๆแผ่ลงมาที่ศีรษะของเรา ผ่านไปที่ไหล่ ลงไปถึงปลายนิ้วมือ นิ้วเท้า ทั่วทั้งตัวเราเลย ให้ความรู้สึกของแสงเหล่านั้นทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น หากมีความคิดฟุ้งซ่านผ่านเข้ามา ก็ให้นึกซะว่าความคิดเหล่านี้มันเหมือนก้อนเมฆที่ผ่านมาผ่านไป ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ก้อนเมฆดำบ้างเทาบ้าง ขาวบ้าง ปล่อยไป เราปล่อยก้อนเมฆไปโดยไม่ต้องยึดติดหรือกังวลอะไร เมื่อเราผ่อนคลายร่างกาย ผ่อนคลายจิตใจแล้ว เราอยู่กับปัจจุบันให้เต็มที่ค่ะ หลังจากที่ร่างกายเราจิตใจเราเริ่มสงบ ให้คุณโฟกัสที่ลมหายใจของเรา หายใจเข้า หายใจออก สังเกตทุกจังหวะของการหายใจโดยไม่ต้องเร่ง หรือว่าทำให้เร็วหรือทำให้ช้ากว่าปกติ นึกในใจด้วยคำที่ช่วยให้เราสงบ เช่น ผ่อน คลาย สบายสบาย ให้คุณนึกในใจแบบนี้ บอกตัวเองแบบนี้ ผ่อน คลาย สบายสบาย ผ่อน คลาย สบาย สบาย คุณสามารถเปิดดนตรีเบาๆ หรือฟังเสียงธรรมชาติ ไปพร้อมกับการหายใจได้ เช่น ฟังเสียงนกร้อง ฟังเสียงคลื่น หรือดนตรีที่บรรเลงด้วยเปียโน หรือแล้วแต่คุณเลยนะคะ ใช้เสียงดนตรีที่ช่วยให้คุณผ่อนคลายร่างกาย ผ่อนคลายจิตใจแล้วอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นค่ะ ทำแบบนี้สั้นๆ สัก ห้า นาที การฝึกสมาธิแบบนี้ หรือเป็น relaxation meditation ไม่เพียงช่วยให้คุณรู้สึกสบายใจ แต่ยังช่วยให้คุณกลับมาอยู่กับปัจจุบัน การฝึกสมาธิแบบนี้ทำได้ง่ายๆ ทำให้คุณสบายใจขึ้น กลับมาอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น และปล่อยวางเรื่องราวต่างๆได้ง่ายขึ้นค่ะ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราต้องลืมทุกอย่าง แต่มันหมายถึงการไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นครอบงำจิตใจเรา ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวัง การคิดซ้ำไปซ้ำมาจนเหนื่อย การถามตัวเองด้วยคำถามซ้ำๆ การปล่อยวางคือการวางภาระที่เราแบกไว้ แล้วเปิดใจให้ความสงบเข้ามาแทนที่ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ถ้าคุณมีแก้วน้ำที่มีน้ำเต็มอยู่ คุณจะไม่สามารถเติมสิ่งใหม่ๆ ลงไปในแก้วได้เลย การปล่อยวางก็คือการเทน้ำเก่าทิ้งไป เพื่อเปิดพื้นที่สำหรับสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่า และสิ่งนี้จะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้แบกโลกไว้คนเดียว ทุกปัญหามีทางแก้ไขได้ ลองถามตัวเองดูนะคะ วันนี้คุณถืออะไรแน่นเกินไปหรือเปล่า คุณแบกอะไรไว้บนบ่าหนักเกินไปหรือเปล่า ลองวางมันดู คุณอาจจะพบว่าความสงบที่แท้จริงอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด ลองวางสิ่งที่ไม่สำคัญลงแล้วให้ตัวเองได้พักใจนะคะ หวังว่าเสียงนี้จะช่วยปรับใจของคุณให้ผ่อนคลาย ขอบคุณที่อยู่กับเราตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ หวังว่าวิธีนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกสงบและมีพลังใจพร้อมเริ่มต้นวันใหม่ ถ้าคุณชอบฟังเสียงปรับใจให้ผ่อนคลาย ฝากกดติดตามช่องสมาธิ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ